สำหรับใครที่เป็นแฟนหนังจีนในอดีตนะครับน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับดาราสาวที่ชื่อว่าหลันเจี้ยอิงนะครับที่มีชีวิตพลิกผันมากมายจากนางเอกชื่อดังกลับมีชีวิตตกต่ำและก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิต จนทำให้ภาพภายนอกของเธอนั้นดูเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงเธอเสียชีวิตลงแล้วด้วยวัย 55 ปีซึ่งเธอเสียชีวิตเมื่อปี 2561 นี้เองนะครับ เมื่อ Apple Daily จากฮ่องกงได้รายงานว่ามีการพบศพของหญิงคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่เธออาศัยอยู่ในฮ่องกงโดยผู้เข้าพักรายหนึ่งได้กลิ่นเหม็นและก็ไม่ได้ยินเสียงใดๆจากห้องข้างๆเลย ถึงแม้ว่าจะพยายามเรียกอีกฝ่ายซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่โต้ตอบ จึงได้ตัดสินใจเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาพังประตูเข้าไป ก่อนที่จะพบร่างไร้วิญญาณของหญิงคนหนึ่งต่อมาจึงมีคำยืนยันว่าผู้เสียชีวิตก็คือหลันเจี้ยอิงอดีตนักแสดงชื่อดัง โดยในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่พบร่องรอยน่าสงสัยใดๆทั้งสิ้นสำหรับประวัติของนางเอกดังก็คือหลันเจี้ยอิงนั้นเกิดเมื่อวันที่ 27 เมษายน ปี 1963 เกิดในฮ่องกงจากครอบครัวชาวจีนแคะและก็เข้ามาเป็นนักเรียนการแสดงของสถานีโทรทัศน์ TVB ในปี 1983 ซึ่งในตอนนั้นเธออายุได้ 20 ปีและด้วยหน้าตาที่สวยอย่างโดดเด่นทำให้หลินเจี้ยอิงนั้นได้รับการผลักดันให้รับบทสำคัญในซีรีส์หลายเรื่องในฐานะนางเอกและก็ยังถูกโปรโมทให้เป็นหนึ่งใน5ธิดามังกรหรือดาวรุ่งมาแรงของฝ่ายหญิง TVB ด้วยส่วนผลงานที่โดดเด่นของหลันเจี้ยอิงนั้นประกอบไปด้วยซีรีส์เรื่องคู่แค้นสายโลหิตจอมยุทธสถานโลกันและเจ้าพ่อตลาดหุ้น ซึ่งเธอต้องรับบทหญิงสาวที่มีปัญหาสุขภาพจิตเป็นตัวละครที่มีอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย แต่สุดท้ายคงไม่มีใครคาดคิดว่าต่อมาในชีวิตจริงของหลันเจี้ยอิงนั้นกลับต้องมาเผชิญกับปัญหาสุขภาพจิตเช่นเดียวกันกับเรื่องราวของละครที่เธอแสดงอยู่ชีวิตของหลันเจี้ยอิงนั้นเริ่มมีปัญหาตั้งแต่ปี 1995 จนถึงปี 1996 เมื่อเธอต้องพบกับเรื่องสะเทือนใจอย่างต่อเนื่องเมื่อพ่อแม่ของเธอนั้นเสียชีวิตติดต่อกันในระยะเวลาแค่ปีเดียว ทางด้านความรักของเธอนั้นก็ยังคงล้มเหลวอีกทั้งไม่ประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจจนต้องเสียเงินเก็บไปมากมายในปี 1998 นั้นเธอได้ประสบอุบัติเหตุจนบาดเจ็บจากนั้นปัญหาต่างๆก็เข้ามารุมเร้าเธอจนในปี 1999 หลินเจี้ยอิงนั้นต้องเข้ารับการรักษาในสถานบำบัดผู้ป่วยทางจิตซึ่งในระยะหลังนั้นเริ่มปรากฏข่าวพฤติกรรมไม่ปกติของหลันเจี้ยอิงออกมาเป็นระยะระยะ มีทั้งเตร็ดเตร่ตามถนนหนทางในฮ่องกงแบบไร้จุดหมายปลายทาง หรือการปล่อยปละละเลยตัวเองจนไม่หลงเหลือสภาพนางเอกคนสวยอยู่เลยในช่วงหลายปีก่อนที่จะเสียชีวิตหลันเจี้ยอิงนั้นไม่มีงานประจำทำและต้องอาศัยอยู่ในบ้านพักสงเคราะห์ของรัฐบาลโดยมักจะมีภาพของเธอออกมาเดินอยู่บนท้องถนนในฮ่องกงแบบไร้จุดหมายปลายทางและดูเหม่อลอยถึงแม้ว่าเธอจะมีอายุเพียง50ปีเท่านั้นแต่ผมบนศีรษะของหลันเจี้ยอิงนั้นก็แทบจะเป็นสีขาวไปทั้งหัวแต่ใบหน้าของเธอนั้นก็ยังคงเหลือเค้าความคมที่ทำให้เธอเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนในอดีตจากนั้นก็มีข่าวลือมาตลอดว่าความเปลี่ยนแปลงในทางลบที่เกิดขึ้นกับเธอนั้น เป็นผลของการถูกล่วงละเมิดทางเพศระหว่างที่เธออยู่ในวงการบันเทิง ก่อนหน้านี้เพื่อนคนหนึ่งของหลันเจี้ยอิงเคยให้ข่าวว่าสาเหตุที่ชีวิตของเธอจมอยู่กับความตกต่ำและปัญหาแบบนี้เป็นผลมาจากการถูกข่มขืนโดยผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในระหว่างที่เธอไปถ่ายทำหนังที่สิงคโปร์หลังจากที่ลงมือข่มขืนเธอไปแล้วเขาคนนั้นก็ยังหันหน้ามายิ้มให้เธออย่างเลือดเย็นตลอดวันที่เจอกันนั้นหลันเจี้ยอิงยังคงจดจำรอยยิ้มนั้นอยู่ได้ตลอดเวลาฉันคิดว่าสิ่งนี้แหละที่ทำลายเธอซึ่งหลันเจี้ยอิงนั้นยอมรับอดีตของตัวเองไม่ได้เลยเพื่อนสนิทของเธอบอกไว้ซึ่งในการสัมภาษณ์ครั้งล่าสุดหลันเจี้ยอิงได้ออกมายอมรับเรื่องนี้ด้วยตัวเองเป็นครั้งแรก ในการพูดคุยกับทีมงานของนิตยสาร Next Magazine เมื่อปี 2013 โดยตอนนั้นทาง Next Magazine ได้เปิดเผยเรื่องราวอันน่าเศร้าในชีวิตของหลันเจี้ยอิงว่าเธอเคยถูกนักแสดงชื่อดังสองคนข่มขืนแต่ตอนนั้นไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อของทั้งสองคนออกมา จนเมื่อต้นปี 2018 ที่ผ่านมาจึงได้มีการเปิดเผยชื่อของขาใหญ่แห่งวงการบันเทิงในฮ่องกงทั้งสองคนออกมาซึ่งทั้งสองคนนั่นก็คือเจินจื้อเหวยและเติ้งกวางหยงซึ่งเติ้งกวางหยงนั้นก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับในคลิปผู้สื่อข่าวถามหลินเจี้ยอิงว่าทำไมเจิ้นจื้อเหวยถึงข่มขืนเธอซึ่งเธอก็ตอบออกไปว่าฉันว่าเขาคงกำลังจะเมาจนอาจจะถูกความชั่วร้ายเข้าครอบงำก็ได้นอกจากนั้นเธอก็ยังบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์แน่นอนว่าเจิ้นจื้อเหวยนั้นออกมาปฏิเสธข่าวทันทีและข่าวก็ค่อยๆเงียบไปโดยยังไม่ได้มีการยืนยันข้อเท็จจริงจนสุดท้ายหลันเจี้ยอิงกลับมาต้องเสียชีวิตไปก่อนโดยที่ความจริงนั้นยังไม่ได้ตีแผ่ออกสู่สังคมนะครับ